ในเวลานี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้นะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเวลานี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดนะ อืม ขึ้นมาใบแรกก็เดี๋ยวค่อยเก็บเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนละกันเนาะ ผจญภัย <coughs> ฉันต้องรอดนะคะ คุณคิด อสรพิษนะ อ่ะ แล้วก็นางฟ้านะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากที่สุดในเวลานี้น่ะ คือตัวของเขาเองน่ะคิดแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะให้สถานการณ์ระหว่างเรานะคะ เป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เราจะสามารถเดินไปด้วยกัน ไม่ว่านะคะ ความสัมพันธ์คุณและเขาตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามนะ แต่ตัวของเขาเองนั้นน่ะมีความคิดและความรู้สึกว่าอยากให้ทุกๆอย่างนั้นกลายเป็นอนาคตนะคะ กลายเป็นความหวัง กลายเป็นความผูกพันซึ่งกันและกัน เขาหวังว่าเราจะสามารถนะคะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถที่จะไปกันได้รอด เพราะว่าพลังงานเห็นไหม อืม เราต้องรอด ต้องผ่านอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่านะคะจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์ จนทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวของเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาอยากทำทุกๆอย่างให้มันผ่านพ้นนะคะ แล้วก็กลายเป็นความสุขของกันและกัน อืม เนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อนเข้ามาสำหรับบางคนนะคะ ต้องย้ำว่าเป็นพลังงานรวม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การซ้อนอาจจะเป็นซ้อนแค่บางคนเท่านั้น พอบี้เห็นไพ่ที่มันออกมานะคะเนี่ย อืม เอาให้ดูใกล้ๆแล้วกันเห็นไหม เห็นข้อความหน้าไพ่ไหมคะ บีก็มองว่าความจริงบางอย่างอาจถูกเปิดเผยแล้ว <coughs> สิ่งที่ซ่อนเอาไว้นะคะ อาจจะถูกเห็นไปแล้วก็ได้ สำหรับบางคนที่มี แต่บางคนนะคะ ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อน แต่มีปัญหาระยะทางครอบครัวนะคะ เพื่อนเข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้ว บีก็เลยมองว่าพลังงานแบบนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่บางครั้งนะคะ อาจจำเป็นจะต้องได้มีการจัดการนะคะ ให้ทุกๆอย่างระหว่างเรานะคะ มันอยู่ในจุดที่เราจะสามารถที่จะพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน มองกันและกันให้เราสองคนนะคะสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ แล้วทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นอนาคตได้นะคะ อืม แต่บีบอกได้เลยว่า สิ่งที่เขาเนี่ยนะคะ ตอนนี้อยากบอกคุณมากที่สุดคือ เขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นรักระยะไกลของกันและกัน อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นรักที่ยืนยาวของกันและกัน เพราะคุณน่ะยังคงเป็นคนที่ถูกใจเขาที่สุดนะคะอ่ะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะ อ่ะแล้วมาดูราศีของคลิปนี้นะคะ ราศีของคลิปนี้นะ คนที่เกิดธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร คนที่เกิดวันพุธนะคะ คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ สวัสดีค่ะ